ว่าให้เอาไม่กู้ขึ้นมา
เออเอายาคูขึ้นมาบ่นิมนต์ยาคูขึ้นมา
เออ มึงจะกู้ขึ้นมา
สรุปบ่ได้บ่ได้ขึ้นเฮือนใหม่บ่
ขึ้นเด้
นะ
ขึ้นแน่เนาะ
ขึ้นได้บ่ขึ้นมานี่ติ
เฮ็ดได้ได้ซะนี่
ฮะ
คือว่า
เอาเอา
เฮ็ดผ้าเข่าวชื่อบ่
เอ้ยพาเขาเอาว่า
เฮ็ดผ้าเข่าวถวายอ่าถวาย
ว่าอยู่ตะกี้น่ะ
ยาคู
เออ
ผ้าเข่าวย่อผ้าเข่าวย่อผู้
เฮ็ดเวียกโดนแม่อินใช้งานว่าแจกน่ะ
โดนลงโทษว่าไปหาสาววัดมังคุดหลายโพด
นี่ เอาเพิ่นในเถอะ
มาโดนลงโทษแน่เพิ่น
เจอสาววันโคกใช้งานติ
โอ้ยพี่น้องหวาย
เอาเพิ่นในเถอะ
ไปเฮ็ดแต่ไปเฮ็ดแต่งานนั่น
หาแต่สาวนางเนาะ
หาแต่สาว
สาววัด
ไปแล้วกับสาวนางแก้มแดงสาวนางแก้มแดงพี่น้องไงเนาะ
นาง มาเจอสาวอินโดดติ
มาเจอสาวอินใส่ทูเฮือนทาสีอีกพี่น้องไงเนาะ
เอาเพิ่นในเถอะแม่นใส่คือสมอยสามีอยู่อาดพี่น้องเอ้ยอยู่อยู่บ้าก๊อกก๊อกก๊อกฮัลโหลอยู่อยู่บ้าอ้าวไปหมดแล้ว สงสัยไปขึ้นเฮือนใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย
ป้านี่มีโรมันบึกเบิดเด่น
อืม
เอ้ย
ตาดำบ่ได้มา มาแต่พ่อตาดำกับแม่ตาดำ
ไปมาค่ะ
มาแต่ลูกสาวลูกชาย
อ่า
หลานสาวบ่ได้มา
ไอ้
<laughs> เด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อสบายดีตอนแรงๆเนาะ
เฮ้อเฮ้อ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษในได้นี่เบาจัน
ไป
นี่เราอยู่ดีเราบักม่วงมากนึงกินมันนี่น่ะ
อยู่ อยู่เฮือนอยู่ซาน
ไม่ได้ออกไปใส่เลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บ่ได้ออกไปใส่เป็นมื้อที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยพ่อจังว่า
อ่า อ่า
เอ่อไอ้เห็นยังกินเลย
เพราะได้มะม่วงบางนึงเพิ่นเอามาให้ตำ
เอา
ฮะ
มึงมีแนวกิน
บ่ไม่ได้กินหยังก็จะเช้าเลยตลาดเพิ่นก็บ่ลง
อ้าวว่าสิมาหาแนวกินได้นี่น่ะ
ไป
ผิดหวังเลย เอาหยอกแล้วกันพี่น้องเอ้ย
ตลาดเพิ่นก็บ่ลงปุ๊กบอกเพิ่นลงเพิ่นบ่ลงโดดพอตู้ว่าสิมันเว้าวิช้างเขาชื่อหยังมาก็กิน
อืม
บ่ได้จักเพิ่นชื่อหยังไทยบ่คือหยังเขากินเช้านี่น่ะ
อ้าว
อ่า
มึงมีแนวกินซ้ำ
สบายดีใช่ตาดำอยู่ใช่น่ะ
โอ้ ยแต่ดำอยู่เพื่อนปัตเตอร์
สบายดี
อ่าสบายดีเด้อ
เนาะ
เอ้
มาเข้า
ย ปัตเตอร์อัน
ก็มีแต่หมากนี่นี่แหละมีแต่หมากไม้มาให้
เพิ่นรับอยู่นะเพื่อนเพิ่นรับเพิ่นนอน
ฮ่า
มึงมีแนวกินซ้ำติ
ไม่ได้ออกไปทางใดมื้อนี้
งม ฮ่าบ่มาดินแท้
อยู่เพื่อนพักผ่อน
บ่มาดินนะกันแค่มันแค่กาโบจักว่าหมู่อยู่เอื้อนได้นี่
อ่า
อันพอแค่กะหากะมาพอแค่น่ะไปเบิ่งพอตู้ใหญ่พอตู้ใหญ่เพิ่นแม่อันพ่อของแม่ของย่าทวด
ไปซะ ตัวใหญ่ใช้ พ่อของยาอ๋อยัง
อู้
ยังอยู่บ่พ่อของยาทวด
ยังกันแล้วเฮ้ย พ่อย่าน่ะ
อ๋อ
แล้วไข่พวก
เด้อ
เออเพิ่นเอาไปห้องหมอวานนี่เพิ่นเอาไปแล้วก็เอามาเอาละมาเอาละมาแล้วก็โทษเอาลูกเอาหลาน
เออ อืมเราเราป่วยดิ
ก็มื้อนึงนั่นก็ไปอีกพอเจ้าน่ะ แต่ก็บายชั้นบายมาเลย
อืมเออพอจังได้เห็นเราไปแต่เช้านี่บ่ตอนเขาออกมาเลย
มาถามได้ว่าค่อยถ่ากินข้าวชาติเช้านานมาเอาเฮ็ดหยังเราอ่ะเขาอยากกินข้าวมีได้กิน เอ้าเขาไม่ได้ไป <laughs> เขาไม่ได้ไปหากินเราอ่ะ
อืม
ไม่ได้มีหยังดอกล่ะเขาจะเอากล้วยให้บ่เอาล่ะเอามาเอามามือก่อนนั่นโดดตีเหยียบไปเหยียบมาโดดโตมามาโชมีชามีผู้ได้วานนี่
ก็เลยกินตับมะม่วง
กับม่วง
เดี๋ยวใช้สบายอะไร
ใช่ใช่ลูกหลาน
ผู้พวกพวกนั้นเพิ่นนั่นเข้าพุ่นแต่เช้าพุ่น
เอ อเพิ่นไปเตรียมเพื่อนซ่านไว้บ่
เออเพิ่นวานมืออันวันนั้นวันประหัสนั่นเพิ่นสิเอายากู้เอาว่าให้เอายากู้ขึ้นมา
เออเอายาคูขึ้นมาบ่นิมนต์ยาคูขึ้นมา
เออ คุณยากู้ขึ้นมา
สรุปบ่ได้บ่ได้ขึ้นเฮือนใหม่บ่
ขึ้นเด้
นะ
ขึ้นแน่เนาะ
ขึ้นได้บ่ขึ้นมาได้ติ
เฮ็ดได้ได้ชานี่
ฮะ
คือว่า
เอาเอา
เฮ็ดผ้าเข่าชื่อบ่
เอ้ยพระเขาเอาว่า
อืม
ว่าอยู่ตะกี้น่ะ
ผ้าเข่าถวายอ่าถวาย
ยาคู
เออ
ผ้าเข่าย่อผ้าเข่าย่อผู้
เออพอดีช่วยพอน้ำ
นิมนต์เพิ่นขึ้นมา
เออบนเพิ่นขึ้นมากินว่ะ
เอ่อ เอาผ้าเข่าชื่อ
ที่เว้าอยู่
มาครับ
ทางผู้พ่อว่าเอาเฮ้ยเพิ่นว่าเออบ่มีเงินเพิ่นว่าแม่น้องนิวน่ะบ่มีเงินได้พ่อคำได้เฮ็ดได้ก็ดีเพิ่นน่ะโยน้ำใจกันแล้วยันว่าเราอ่ะ
ตอนเฮาตอนนั้นก็เปิดห้านใหม่ก็นิมนต์
เออเฮ็ดให้คือเจ้าเฮ็ดให้ได้
นิมนต์พระคือกัน
ผ้าเข่าขึ้นมาซื่อๆเนาะ
เออ
เออคือเจ้าเว้าได้เออ
นิมนต์พระขึ้นมาสันเข่า
นิมนต์พระก็คือห้านเฮาเด้แต่ว่าอย่าว่าเฮือนเพิ่นนั่น
อืม มืออันมือบุญ
เพิ่นบ่คัก
พอเพิ่นขึ้นนี่เด้
อืม
เออขึ้นได้พอเฮ็ดให้ขึ้นให้ได้
ความ
ก่อน
คือได้ยินซาอินว่านั้นเพิ่นบ่คักนั่นคือเพิ่นบ่ได้บ่ได้อัน
เออ บ่ได้แห้งบ่ได้อ้อ
ไก่ขันบ่ได้แห่วนเฮือนบ
มีบ่
บ่
่ได้มี
บ่พอพอเฮ็ดพอพอเอาพอรักเอา
บ่ไปว่าเฮ็ดอันขึ้นซื่อ
เออพอรักแม่แต่งหยังได้ก็แม่ตู้แต่งให้แล้วก็
อืม เพิ่นได้บ่คักน้ำใจเพิ่นตรงที่ว่าบ่มีไก่กงไก่คันบ่มีอ้อมเฮือนน่ะนะ
รักนอน เออ เออ
เพิ่นก็เลยจะคิดใหม่หัก
มาได้เลยอันบัดได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดเฮ็ดพักผ่อนนี่ซื้อ
เออๆเฮ็ดพาก่อนเฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่เฮ็ดพักผ่อน
แต่ว่าบ่ได้มีภาพเนาะ
เจ้าต้องเบิ่งกันในคลิปเจ้าคลิปเจ้าเจ้าถ่ายคลิปอยู่
เออ
ตอนนั้นเนาะ
เลย
อืม
สองปีเลยนะพี่น้องเอ้ย
เออได้กระถามมันเว้าเว้าอยู่เว้าอันถามตาลุงใหญ่ตาลุงยืนนั่นโอ้ยเราอ่ะ อันเราเมื่อถามลูกสาวเรานั่นบ่
มื้อวันพฤหัส มันถือกันกับมื้อบุญเด้อเนาะ
เราอ่ะ อืมมือบุญ
เออมื้อบุญที่
เออนั่นได้ผมผมอันพระเลยบ่บุญหยัง
อ้าวมือบุญเรือน
บุญเจ้าอันไหนบุญเดือนเจาะแจกช่องเจ้าอันไหน <laughs> คนละบุญก็ไม่ตุ้ย
เออโดยโดยบุญ
อืมอืม
สมบัติเด้อพุทธเนาะ
อืม
เออเพิ่นว่าบุญมา
บ้านเฮาก็มีอีก เอ
เอ้าอันนี้แม่เสียงพอดีอะเด้
อ อืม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 
เออกะได้เว้ากันกับแม่น้องนิวว่าเขาก็ว่าบ่มีบ่มีดอกเมื่อเมื่อวานนี้เนาะมื้อชื่อนั่นไม่เท่าที่กับไม่เท่าหอมาดินน่ะว่าละพังอะไรล่ะเออจากคำว่านั่นนั่นจะเฮ็ดกะติสิไปหาอันอาจารย์เสาเด้อสั่นละว่า
อืม
ปัญหาได้ดดละว่าเออเรามู่บุญก็ได้เฮ็ดพาข่าวแล้วว่า
อืมอืม
ห้างจังหันได้กะแต่งได้ก็เอาขึ้นไปไปกินไปซันอยู่พุ่นน่ะเด้อแต่พุ่นน่ะจังเมื่อบุญละว่าแต่ก็ได้ว่านะเขาแม่น้องนิ้ว
เอาไปสั้นก็ได้เนาะ
เออ
พอแล้วพอ
เออ
อ่าได้นั่นอยู่ดอก
เออ ผู้ดีพี่หน้าพี่นายคำอยู่ดีไม่แห้งกาช่วงเจ้าก็เฮ็ดให้พ่อให้แม่เนาะลูกชื่อกับหมูตัวใหญ่
มึงเอกว่า
อยู่บ้านป่าพุ่น
อ้วนเลยตุ้ยอ้วนได้มีหมูตัวใหญ่ไปจากได้หมูตัวใหญ่มาผูกแขนเพิ่นปีใหม่มีอยู่บ่เท้า
เออ เออ ปีเออ ปีใหม่สะก้อนว่าปี
ลงมาเลยบ่ได้ซื้อมาครับ
เออ
เออเว้าพากันเว้า
อ่า
ทันแล้วบัด
อยู่ ว่า
มาซื้อบ้านเฮาเนี่ยบ่มีได้หมูเนาะ
เออว่ะมันไปแม่
มองหมูก็ได้เนาะสิเป็นหยัง
เอาไก่ตะตูบก็ได้บ่
เออ
ไก่ตะบกตะบอดแต่ว่าเล็กน้อยก็ได้แล้ว
โอ้ยบ่แล้ว
แม่แม่น้องนิวว่า
ข้างนี้แฮะ
อ่ะเอ
แม่น้องนิวว่าเอ้าว่าอยากไล่ฮอดหมูตัวใหญ่แท้เอ้าว่าไงแล้วครับพ่อแม่ก็ต่ออายุไปอีกแล้วเฮ้ยตัวว่าว่าโย
้ยเนาะ เออ ไปซะเฮาไปเบิ่งเฮือนแม่น้องนิวไปเพิ่นแล้วเด้อบ่ตุ้ย
เออ
บ่
เพิ่นแล้วแล้วบ่อันพวกสร้างพวกหยังเพิ่นน่ะเออไปซะเดี๋ยวให้ว่าจันเพิ่นไป
เลิกแล้ว แล้วแล้วใจลุงบอกเขาบอกน้ำเพิ่น
ลงไปเบิ่งกันนี่แต
ไปเบิ่ง
เอ่
โดย
อ
อันมอบเอ่อ
ตั้งบ่ไปบ่ได้มีเวียกมีงานหยังนะว่า
กะโล มอบกะโลเพิ่น
เพิ่นอยาก อยู่นำครอบครัวซื้อบ่ได้ไป
เออ เออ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 จักได้บ่ว่าน้องอยู่เวียงอีกน่ะ
อย่าแล้วเพิ่นไปหาเวียกหางานเฮ็ดเวียกเพิ่น
อืม
จักแล้วเป็นหยัง
โทรมาคืนนี่ให้เพิ่นนั่น
เป็นยังอะนะ
อ้าวอันอันตอนตอนใกล้สิค่ำน่ะก็เมียแต่ทั้งห้าทั้งขี
เป็นยังบัดนี้
เราฮ้อนอยู่ในห้องนั่นเราฮ้อนเรายังยังนอนอยู่เวียงคุณยังไม่ได้ไป
เออ
อืม
มา
คือว่าไปมื้อนี้
โทรมาใช่ได้
อืม
บอกแล้วว่าความเว้าของเราไปวันที่แปดที่เก้าสะนี่ก็แปดเก้าละ
นี่เพิ่นว่าให้ถามมือวันค้านคำบอกคำวิทย์วันค้านเนี่ยแม่นวันที่สิบสิบเอ็ด
อืม อาศัยแล้วจังโทรถามเบิ่งเพิ่นอีกเนาะ
เออ แล้วก็ให้แล้วก็เว่าเป็นนางโศกเศร้าพ่อแน่คุยนำคืนนี่เพราะว่ามามา
จ้าจ้า อะไปน้องเลยตัดภาพมา อยู่พี่บัดนี้โอ้พอพอได้บรรยากาศดีเนาะอยู่พี่ครึ้มผ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยฝนสิตกกันเด้อทางนี้ มาเมียนเฮือดเมียนซานโอ้ตกกู้เสื้อกู้สาดออกมาอีกอันนี่
คนสิทันได้แบบมันลมมานี่วะ
โดยหมูเมื่อโยมตุ้ยฝนผ้าฝนมาบ่ทันแน่เนาะ
ลูกคนออกไป
เป็นไงพอสีเฮือนเนาะงามบ่
อ้าย
เจ้ายังไม่เคยเห็นจักเทื่อได้อ
มาพ่อจะโดนได้ มาปานนี้เพราะว่าดูเรื่องเรื่องเดือก
อุ้ย หงเฮืองเดืองเดือง
เนาะเรื่องเรื่องแท้
เอ้า ว่าบุญสารวัตรก็ไม่ได้ไปมื้อนี้เนาะ
ไป
เออ งามเนาะ
นี่
พอเราจึงอยากขึ้นเฮือนงามใหม่แล้วไม่ตุ้ย
เนาะมาขึ้นไม่เนาะนี่นี่นี่เป็นงามแท้นี่
เฮ็ด <laughs> เฮ็ดมากทั้งข้างบนมันใหม่นี่ก็แต่กันเจ้าน่ะทะลุไปเลยเฮ็ดหยังเด้ทั้งน่ะอ้าสบายดีเด้อป้าทาสีของน้ำบ่นะสบายดีซอยนี่เพิ่นว่ะเจสินีเมื่อแล้วเจองานแบบนะ เสือขาวแล้วมืดว่ามืดฟ้ามืดฝนพากันใส่เสื้อขาวมาดิ
ใช่สิคะว่า
เออใช้ลูกเต้าไปใช่นี่
ล่างเฮือนล่างซานเตรียม
ในเฮือนนี่
อื
ไว้เนาะ
ม
นี่
เพิ่นมาล่างเฮือนเพิ่นงามงามงามพี่น้องเว้ยอันบัดบดนี่เบิ่งพออยู่อยู่เนาะพอเบิ่งอยู่ สบายหูสบายตา บัดตอนมันแดดโดด
พากันมาอยู่ที่นี่เนาะ
เป็นไรงานบ่
งามมาอินงามข่อยมาอยู่น้ำให้งามเลยนี่
พ่อสี่พ่อสี่มันซุ่มข้ามหัวใจแน่
เฮ็ดจังเสียทางไหน
ทาสีสีมันเหลือ
อืมห้องน้ำ
เลยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะทาสีสีเรือแล้วเพิ่นสิได้
โดย เอ ออาบุญไม่ได้ออกไปบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปให้เพิ่นนั่น
อ่า พอน้องเชื่อก็ไม่ได้ไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพักผ่อน
แต่งเรียกให้เพิ่นมานี่น่ะ
เออ
ถูเพื่อน
ลุงแจ็คอยู่ไหนบ่
แน่นอนอยู่นะ
ไปจัดเอาไปเบิ่งกันจ้ะพี่น้องเอ้ยนอนบ่คือว่าไหนๆรับบ่
นอนดิ่งกับเพื่อน
น้องเชื่อก็นอนอยู่เปเตอร์
บ่ให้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 
อยู่พุ่นแหละ
บ่ให้บ่ให้บ่ให้
ว้าวพี่น้องเอ้ยเราออกเป็นจ้างป้างบาดนี้
อืม
อืมงามเพิ่งได้พ่อเจ้าก็เฮ็ด อันเฮือนทำไมดีกว่าเฮือน
อืม
เฮือนเฮาดอกหัวทางเทิงน่ะมีพี่น้อง
เรียบร้อยไปเลยนี่เนาะ
แนะนำว่าให้ใส่ไม้ซะผานะว่ะมันหัว
นะ
โอ้ย คนรอ คนรอย่านลุงบ่ลูก
มาลูกมา
หืม มาลูกมาลูกเออ
มาลูกมา เยี่ยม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 
เด็กเกเด็กเกเดี๋ยวไปไปดิไปเชื่อบ่ลูกเออเชื่อนอนนะลูกเบะได้บ่
เบะบับโบเบะโบเบะโบเบะบัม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 
อื ม เมื่อน่ะแม่เมื่อน้ำตุ้ยน่ะดุอยากเบะแล้วเนี่ยโอ้ย
ปะ อืมเงียบบ่นี่
แง่บ่ดูนะอ้าวนิ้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 ว
เอาเลยเอาเลยเอาเอาเอาไปเลยเอาไปเลย
นิ้ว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  เอ๊ะบ่เป็นหยัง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 ย่านลุงบ่ลูกบ่
เออแต่
ย่านลุงบ่
บอก
โอ้ยตาเปียก
ย่านกันยังไง
ย่านลุงบ่ลูก
บอกเลย
โอ
เราเห็นเนาะเอาเครื่องเอามอนขี้ออกมาพี่เบิดเนาะ
้ย โย่เราเมียนเฮือนแล้วเนาะเออเปลี่ยนแท่นิ้วนี่ลูกละเอ้ยสบายดีเด้อวินเด้อนิวเด้อไปบ่มื้อนี้ไปเจอลูกเด้อมากินข้าวเด้อป้าชื่อหมูหุงมาตำอยู่ มาตำเฮือนป้าเตอร์อืมว้าของเครื่องได้อยู่พี่เนาะสมสบายดี
ระวังพาน้องล่มเด้อ
ทาเบิดคักได้บ่อันสีอันนั้นเพิ่นแล้วคักได้บ่สีเพิ่นอืมอ่าเพดานเราก็หัวคือกันนั่นน่ะเนาะเราต้องทาสีใหม่เจ้าคือบ่ให้สร้างทาสีให้ใหม่เลย
เอาว่าต้องเป็นสีเพดานต่างหากด้วยปะ
เอาอันตอนที่เพิ่นมาเฮ็ดเพดานหั่นนะ
บ่แล้วตอนเฮ็ดเพดานกะท่านยังหัวว่า
เออฉันหัวว่าตอนนั้นน่ะ อื มินซีเนาะมินซีกลุ่มกลุ่มๆอยู่หยอกค่อยๆได้พอเพิ่นแห้งอยากให้อืมคักคักคักเนาะอยู่พี่ อ่าพออากาศเย็นก็เย็นเย็นอยู่พี่นะพออากาศดีนะมาพี่ป้าอุ้มมามาป้าอุ้มมาดอกมาตัดผ้ามาหลังบ้านลักมะม่วงตุ้ยเมื่อกินอีกก่อนใช้เกิบนะ
หนึ่ง
หัวรอดมาก๊อกอยู่ให้จัดการนี่พอแขกบ่
ฮะ
พอแขกว่าจัดการผมให้นี่
โอเคเอาจัดการภูมิให้นะกี่ได้เชียว
อืม คิดได้บ่วินนี่คิดได้บ่
เอ้าผมก็ลายทั้งทั้งทั้งเลย้ว่า
โอ ยแต่กาพอแขกเฮ็ดรอแท้
เอ้าเห็ดรอแล้วก็เกียนไปเกียนมากะลายของห้อย
คนรอ น้องคนรออู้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 อุ้ยบ่ให้
เอาไม่อยู่จับแดดอ่ะบ่
หัวจับ
ไฟดุนะ
น้องคนรอ
ไป
ป้าตุ้ยอยู่ผู้เดียวตุ้ยบ่มีแนวกิน
บ้านตู้อยู่ผู้เดียว แม่น
อ่า
ทำไมได้กิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจับของป้าอุ้ยอุ้ยเซียน
นี่ว่าว่าที่ออกตลาดกับผู้ดีนั่นว่ามื้ออื่นจะออกบาทเดียวว่ะ
ไปมื้อนี้ได้อถูกต้องนะเพราะว่ามื้อนี้บด
แม่นมื้ออื่น
บดไปบดมา
มื้อนี้ก็บดบดอยู่มื้อนี้ใครอยู่ผู้ดีอยู่ทำนี่เนาะ
โดยผู้นี้พากันเมื่อกินอยู่เฮือนอันบ่าวลาวสาวไทยผู้นี้
ดีอยู่ มีรายการกินบ่
เราสิเมื่อมื้ออื่น
โอ้
เลี้ยงชงแล้ว
เลี้ยงส่งได้อีก
แบบว่าฉลองกิฉลองชงแล้วเมื่อนะ
ตายเนาะ
ดีใจเด้
ดีใจแล้วดิ
ดีใจ <laughs> อยากเราอยู่โดนนะขายข่าวขายน้ำเลี้ยงแล้วเด้
เรามายังอะนะ
มาดินอยู่แล้วกี้ว่าสิมาดินสงกราร
มาก่อนอีก มาก่อนสงกรานต์
ฮะ อ่าว่าสิมาดินสงกรารความหมายแต่วันนี้ลูกน้องสองคนลาเมื่อกระทันหัน
ได
ก็เลยต้องรีบเมื่อบัดนี้
้ สัตว์เนาะ
อื้อลูกน้อง
ไปเห็นสินแล้วดิ
ลูกน้องก็ตอนแรกนั้นถามนะว่า
บ่เมื่อ
บ่เมื่อแบบบ่ค่อยเมื่อสินะบัดนี้จักในใดเพิ่นก็เปลี่ยนใจ
เลย
หนีมาเลยแม่ติมอยู่ผู้เดียวก็เลยรีบเมื่อบัดนี้
อืมเราก็บ่ไหวได้เนาะขายข้าวผู้เดียว
โดยก็เลยซื้อปีกเป็ดมาชวนพ่อบุญกับแม่อิน
เอาแล้ว
มากินน้ำกันเด้ออื้อเพิ่นน่ะ
มาวิน อืมบอกเห็นเบิดได้ว่ามีอย่างแน่
อื้อ อื้อไปไปเบิ่งพ่อเจ้าเฮ็ดไปแล้วหรือบ่งามบ่ของน้ำนะอ้านี่ดอกม่วงเป็นอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
กำลังเป็นดอกทางนี้กันเนาะวิน
ฝนตกห่ำมันให้คักแน่เนาะพี่เนาะ
เลยหวดน้ำเสื้อเพิ่นอยู่
อืมบ่ได้ไปมื้อนี้เฮ้ยเฮ็ดเวียกโดนแม่อินใช้งานว่าแจกน่ะ
โดนลงโทษว่าไปหาสาววัดมังคูดหลายพวก
นี่ เอาเพิ่นในเถอะ
มาโดนลงโทษแน่เพิ่น
เจอสาววันโคกใช้งานติ
โอ้ยพี่น้องเนาะ ไป
เอาเพิ่นในเถอะ
ไปเฮ็ดแต่ไปเฮ็ดแต่งานนะ
หาแต่สาวนางเนาะ
หาแต่สาว
สาววัด
ไปกับสาวนางแก้มแดงสาวนางแก้มแดงพี่น้องเนาะ
นาง มาเจอสาวอินโดดติ
มาเจอสาวอินใส่ทูเฮือนทาสีอีกพี่น้องเนาะ
เอาเพิ่นในเถอะ
โอ้ ยสบายดีพี่น้องเลย
โดย
เนื้อแต่งพวก
มันเหลือบ่
สีมัน
เรือ
เหลือ
เหลือเนาะเลยมานี่แหละ
สีเรือจากในเรือน
ของน้ำก็เลยยังบ่แล้วก็เลยใช่เลย
อ่า พออยู่บ่กะพออยู่บ่ของน้ำกะ
อ๋อ
พอสมสีมีพอพี่น้องเลย
โอ้พอกะเอาสำเร็จแล้วติ
แม่น
แม่นพออยู่ดอก
อื
พอวิน
เฮ้ยลูก
วินพออยู่ไปน้ำ
เจออันแม่อินใช้งานแล้วติแจ็คติเอาในเถอะเอาเพิ่นในเถอะจากแจ็ค
อืม
เอาหดน้ำก่อนบ่เนี่ย
ใช้คือเห็นข่าวแบบมาเมื่อกี้นี่ยังน่ะ
โดย ไปเมื่อไรเด้อเสยเด้อ
ไปไปไป
เอาน้องแจ็คเมื่อนำเด้อ
โดยมาเลย
ไปดีพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดีเด้อเมื่อป้าบ่ลูก
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายมึงนี่จะเตยลูกคน
เมื่อป้าเด้อ
พอวิน
บ๊ายบายตาเปียกอยู่พี่น้องเอ้ยอู้
อ่า
ไม่อยากจับแดดอ่ะ
ไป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 เลย
ไปไปไปเนาะ
โดยโดยไปไปสบายดี
เฮ็ดเฮ็ดไว้ไว้เฮ็ดไว้ไว้ให้มันแล้วแล้วเดี๋ยวเมื่อกินข้าวน้ำกันสรองเลี้ยงบ่าวลาว
ย่างก่อนย่างก่อน ส่งบาลาสลองส่งบาลา
แม่นสรองช่วงวันลาวเมื่อพากันโห่จังเจ้งเราเมื่อน่ะไปดูใส่นิ้วเด้นิ้วเด้เพื่อนงามแท้วินนี่บ่ดุวินเพื่อนงามแท้ วินเอ้ยดุงเอ้ยใช่เอ้ยนิวเอ้ยนิวเอ้ยมาพี่ มาจับตะบันน้อย มาอุ้มมาแน่ค่ะอุ้มเอาข่อยแน่อะหัวแน่หัวแน่โอ้ยตุ๊ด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 ไปคอยอุ้มน้องแล้วตกเลยเมื่อกินข้าวน้ำเอ้ยเชอไปป้าเมื่อเห็ดกินท้าเอาหมักไหม้มาให้ตุ้ยจะไปกินหมักไหม้น้ำตุ้ยเด้อเด้อ จะไปกินอะไรไม่ตุ้ยอยู่เทียงเด้อพาน้องเมื่อดุลมผ่าฝนมาแหละเมื่อประทันได้เนาะผ่าฝนมาเนี่ยแห้งอยู่เพื่ออยู่พี่ได้ที่นิวป้าซื้อปีกเป็ดมาเมื่อกินเด้อเมื่อพ่อแม่น้ำหลังเด้อเอาน้องทาแม่นะแม่เราทาสีของน้ำแล้วกันเดี๋ยวป้าเมื่อย่างปีกเป็ดถ่ะอืมอืมอืมสั่งเลย
ตีเอื้อย
ไปซะพี่น้องเลยเมื่อพ่อเท่า เบ้อบาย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 ไปไปไปนอนอยู่บุบไปพาน้องไปนอนไปโดยพี่น้องเลยเนาะเอาซะสำหรับคลิปนี้แมงแซ่ก็สิขอโตวกลับ เมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ให้น้องชายก่อนพี่น้องเลยมื้ออื่นเพิ่นสิเดินทางแล้วเนาะเพราะว่าลูกน้องหนีเมื่อ เมื่อบ้านคือกันว่าซั่นลูกน้องเพิ่นหรือว่าคนงานเพิ่นในห้างขายข้าวกะ เป็นคนลาวคือกันพี่น้องเพิ่นก็หนีเมื่ออยากมาดินชงกงชงการคือกันกับเฮานี่แหละ ก็เลยเลี้ยงชงเพิ่นกินข้าวอ่าร่วมผ้าน้ำกัน
เลย
จังเมื่อมื้ออื่นเพิ่นเดินทาง
อ่ามืออื่นบ่มือ
จังว่าเพิ่นว่ามื้ออื่นที่ที่แรกเพิ่นว่ามื้อนี้เดี๋ยวเห็นหมู่มานั่งดินน้ำรถอ้าวฉันดินน้ำหมู่กันแต่มื้อนี้มื้ออื่นเดินทางเพิ่นน่ะอ่าเพราะว่าหมู่บางคนก็อยู่ไกลเด้เพื่อเพิ่นสิมารถ
มือก่อนติ อะดุยดุยดุยมาได้มือป่าน
ก็เลย เมื่อบ่ลูกไป เดี๋ยวค่อยเมื่อจูพื้นจูไฟถ่ะ
โดยไปไปค่ะ
ถ้าพอบุญเฮ็ดแล้วแล้วเมื่อน้ำหลังเด้อ
โดยผู้ใดอาบน้ำได้แล้วผู้ใดพี่น้อยเนาะ
โดยเอิ้นตุ้ยเด้อ
โดยสบายดีเด้ อ
ตุ้ยดันเดียวเฮ็ดแล้วจังจังเอามาให้เรา
แม่แล้วตุ้ย
<laughs> เฮ็ดแล้วจังเอามาให้
บ่แม่นกินแล้วบ่
กินแล้วแล้วจังเอามาให้นะแจงเนาะแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละหมายความว่าซั่นแหละ
เออ อ่ะสวัสดีป้า
เลยเลยสบายดี
สวัสดีค่ะ
ดินกระตุกบ่
ถิ่นกระตุกแล้ว แนวหลินเพิ่น
เป็นจังปางอยู่บัดนี้เนาะคักอีดี
โอ้ยอยู่นอกเด้
อยู่นอกก็พูดอยู่
แบ่งอยู่ได้
เก็บเข้ามาเด้อย่านฝนย่านมันนั่นนะ
แม่เพื่อนก่อน
โดยโดยไปซะพี่น้องเอ้ยเอาเกิบกันโดยโดยหันมาแล้วยานะ <laughs> โดยไปไปซะพี่น้องเอ้ยสบายดีเบิดสุขูสุคนเนาะพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ามันยังนักลงกุ้งเกียง